สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาทำปลาร้าทรงเครื่องสูตรแม่ตู้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีอีหยังมั่งนะคะ สูตรใครสูตรใครมาดูกันเลย จ้าในสูตรของแม่ตู้ก็จะมี เนื้อปลานะคะเฮาจะใส่เนื้อปลาอะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คนจะใส่ปลาดุก แต่มื้อนี้แม่ตู้จะใส่ ปลา แม่ตู้จะใส่ปลาพังกระสุดปลาสวายนะคะ ที่แม่ตู้ทอดแช่น้ำปลาไว้แล้วแม่ตู้กินบ่เบิดเฮาจะเอามาเฮ็ดแปลงเป็นอีกเมนูใหม่นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหอมแดงค่ะเฮาใส่หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คือว่านี่คือหน่อไม้ค่ะพี่น้องหน่อไม้นะหน่อไม้กระป๋อง แล้วก็ ใบมะกรูดข่าตะไคร้แล้วก็กระชายนะคะ สูตรแม่ตู้ แล้วก็พริกเนี่ยจะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะคะหลังคนอันเพิ่นมีเด็กน้อยกินนำหรือว่าผู้ใดบ่ชอบเผ็ดเฮาก็บ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปลาร้านะคะปลาร้านี่ก็ที่แม่ตู้ทอดที่มันเป็นโตๆนะคะ มันกินบ่ทันเบิดแล้วบ่ต้องห่วงนะว่ามันจะเสียเพราะว่าปลาร้าไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วค่ะ มันเข้มมากเลยค่ะพี่น้องเนี่ยแม่ตู้ก็แกะออกมากินแบบ เนื้อปลาอินทรีเฮาเลยค่ะ แล้วก็กะทินะคะเดี๋ยว ไปเบิ่งวิธีการเลยค่ะว่าแม่ตู้จะเฮ็ดประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่จ้ะทุกคน ปลาร้าทรงเครื่องสูตรแม่ตู้บิ๋มก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติออกมากลมกล่อมพอดีเลยค่ะเราจะตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อยนะคะ กินกับผักสดสารพัดเลยค่ะพี่น้อง เสียดายมื้อนี้แม่ตู้บ่ได้ผักชีนะคะ นี่ค่ะ ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยสำหรับผู้ใดที่มีปลาร้าที่มันบ่เป็นเนื้อเยอะนะคะ อาจสิต้มน้ำปลาร้าลงไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วจั่งมาตองเอา กางมันออกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ตู้ใส่เนื้อปลาร้าล้วนๆเลยค่ะ เลยบ่ต้องต้มเลย สามารถต้มใส่กะทิได้เลยค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาชิมกันจ้า นี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้จะชิมเบิ่งนะคะ จริงๆก็ชิมแล้วแหละ เฮ็ดเองแซ่บเอง มาเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาร้าทรงเครื่อง กินกับผัก กินกับถั่วงอกก็ได้จ้ะ ให้ลูกโดดพร้อม โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้แม่ตู้ก็ขอตัวลาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจังมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ